โอเคจุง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 กะสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็พามาอยู่ที่ทะเลหัวหินพี่น้องบรรยากาศนะครับเนาะก็หลังจากที่เดินทางมาประมาณ10ชั่วโมงนะครับเนาะเราก็มาถึงที่พักเรียบร้อยนะครับเอาของเก็บเรียบร้อยนะครับวันนี้ จากนี้เราก็จะมาเล่นน้ำทะเลกันพี่น้องได้บอกว่าจะมาเล่นน้ำทะเลกันพี่น้องป๊าดพี่น้องเบิ่งทะเลนะครับเนาะ ป๊าดพี่น้องนี่ครับเนาะ ในรอบ3 ปีนะครับเนาะตอนแรกเราก็ได้มา รับยศของพี่ยุ่นนะครับหลานชายเป็นพี่นะครับอันนี้ก็จะมารับยศของน้องชายนะครับนะครับ แม่ของ หลานนะครับเนาะ ก็มีลูกชาย3 คนนะครับเนาะก็พี่ใหญ่พี่คนโตก็ รับยศไปแล้วนะครับ3 ปีที่แล้วนะครับปีนี้ก็จะมารับของน้องชาย ก็ พรุ่งนี้นะครับเนาะเดี๋ยวเรามาแต่ เราออกมานะครับเมื่อเช้านะครับออกมาตีไฟก็ออกมาตี 4พี่น้องก็ออกเดินทางล้อหมุนนะครับเนาะเดินทางจากประโคนชัยมาถึงอำเภอ หัวหินหรือว่าประจวบคีรีขันธ์ตรงนี้ก็ใช้เวลาประมาณ10 ชั่วโมงนะครับโดยประมาณนะครับเนาะเพราะว่า รถไปเสียช่วงประมาณวังน้อยนะครับเนาะใส่เกียร์5ไม่ได้นะครับก็ใส่แต่เกียร์4มานะครับเนาะ วันนี้ก็เลยพามาชมบรรยากาศนะครับในรอบ3 ปีเราเคยมาที่นี่ ก็ได้มานะครับเนาะก็โชคดีนะครับเนาะ ลูกหลานน้องๆก็ได้รับยศนะฮะเนาะก็ลูกพี่ชายก็มาแล้วครับ น้องชายเราก็ต้องมานะให้กำลังใจกันนะครับเนาะก็ วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศนะครับนี่ครับ ก็มาชมเดี๋ยวผมจะ พาเล่นน้ำนะครับเดี๋ยวผมขอกลับกล้องไปหนึ่งครับชมบรรยากาศ นะครับสวยงามมากพี่น้องนะครับเนาะ ก็ตอนนี้ พี่ไม้ไม่เล่นน้ำบ่ ฮะ หรือว่ามาเล่นน้ำนึกว่าจะมาเล่นน้ำด้วยกัน พาพี่น้องเบิ้งฝรั่งนะ <laughs> ฝรั่ง เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นคนไทยบ้างนะครับฝรั่งบ้างส่วนมากก็จะเป็นคนไทยนะครับเนาะฝรั่งก็ไม่เยอะเท่าไหร่ฝั่งนู้นเยอะพี่น้องนะครับเนาะนู้นพี่น้อง ก็ ในส่วนคนที่มาวันนี้ก็อาจจะมารับ ยศ ลูกหลานเหมือนกันหรือเปล่านะครับเนาะไม่แน่นะครับเนาะอาจจะมาเยอะมากเพราะว่า ทุกคนที่มาสอบติดก็จะมาเรียนที่นี่แล้วก็มา ฝึกที่นี่เสร็จนะครับปีหนึ่งวันนี้พรุ่งนี้ก็จะรับยศกันนะครับเนาะติดนายสิบนะครับประมาณนั้นพี่น้องวันนี้พวกเราก็มาเหมือนกันนะครับก็จะคึกคึกคืนน่าจะ พี่น้อง มีลูกหลานนะครับที่ ได้รับยศในวันพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกคน ทุกท่านเลยท่านผู้ชมทุกคนได้ชมกันว่าการรับ ยศนะครับเนาะติดยศนายสิบนะครับเนาะเราทำกันตรงไหนที่ไหนพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศนะครับแต่วันนี้จะพามาเล่นน้ำทะเลกันก่อนพี่น้องเดี๋ยวผมขออนุญาต ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับเนาะเพราะว่าผมไม่มีตั้งกล้องพี่น้อง อันนั้นมีจอมปลวก2จอมปลวกดำเนินพี่น้องเนี่ยตรงนี้ใครเห็นนะครับเนาะตรงนี้ก็จะเป็นแม่จอมปลวกพี่น้อง <laughs> หลักเขมรจับเป็นนมนอนนี่ใหญ่มากนะครับเนาะเดี๋ยวให้ดูไกลๆนะครับเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักนะครับเนาะเราก็จะพักอยู่ฝั่งนี้พี่น้องตึกบ้านนะครับ ชั้นหนึ่งนะครับเนาะเอาเข้าของเสร็จก็ลงมาเล่นน้ำทะเลนะครับเนาะนี่มีฝรั่งมีคนไทยนะครับ ออกมาเล่นน้ำมันก็จะเป็นจอมปลวกใหญ่พี่น้อง <laughs> พนมใดพนมทมอนะนี่ก็จะเป็นลูกจอมปลวกอยู่นู่นพี่น้องเนาะก็จะมีฝรั่งนะครับลงไปเล่นน้ำนะน้องเดินนะครับเนาะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปเล่นน้ำทะเลกันหน่อยนะครับเนาะเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอเคไปพี่น้อง โอเคพี่น้อง เรามาถึงทะเลแล้วต้องเล่นน้ำทะเลกันหน่อยพี่น้อง ไปเลยลุย
ป๊าดพี่น้อง ทะเลคือกว้างใหญ่ไพศาลคักแท้พี่น้องเอ้ยไม่เคยได้เล่นนานนะตัวนี้พี่น้องมาคราวนั้น ไม่ได้ลงพี่น้อง เพราะว่ามาถึงนี่ก็มืดค่ำแล้วนะครับ วันนี้ เราเตรียมการมาอย่างดีนะครับเนาะเราออกมาตั้งแต่เช้ามืดพี่น้องตี 4นะครับเราออกมานะครับเนาะพอเรามาถึงนี่เราก็มีเวลาได้พักผ่อนได้มาเล่นน้ำทะเลพี่น้อง <laughs> นี่คือการวางแผนนะครับพี่น้อง ก็ ในรอบ 20 ปีหรือเปล่านะครับเนาะหลังก่อนที่ผมไปทำงานพัทยานะครับ ก็ได้เล่นอยู่นะครับ สมัยวัยรุ่นนะครับเนาะหลังจากนั้นก็ไม่เคยได้ไปเที่ยวที่ไหนอีกเลยพี่น้องเพราะความยากจนนะครับเนาะเพราะว่าเราไม่มีฐานะนะครับเนาะต้องทำงานอาชีพทำนาพี่น้องเราก็ต้องทำนาแล้วก็ทำงานหาเงินเก็บเงินพี่น้อง เพื่อ ไว้ใช้จ่ายนะครับเนาะเราไม่มีเงินที่จะใช้สุรุ่ยสุร่ายหรอกพี่น้องเพราะว่า เรามันเป็นคนจนพี่น้องลูกชาวนาคนจนของแท้นะครับเนาะกว่าจะดิ้นรนกว่าจะทำเงินทำงานเก็บเงินได้นะครับเราต้องใช้จ่ายอย่างประหยัดพี่น้อง วันนี้นะครับมีโอกาสนะครับ เพราะว่าต้องมา รับ ติดยศนะครับเนาะหลานนะครับเนาะก็เลยต้องมาเป็นเพื่อนให้กำลังใจแล้วก็มาแสดงความยินดีกับหลานด้วยพี่น้องก็โอเคนะครับเนาะก็ได้มาไหนๆเราก็มาถึงทะเลแล้วพี่น้องมาถึงทะเลหัวหินไปเล่นน้ำทะเลมันก็กระไรอยู่เนาะพี่น้องเนาะไปเล่นน้ำกันหน่อยด้วยพี่น้องเด้อไปน้องไปเล่นน้ำกันหน่อยนะครับผมป๊าดพี่น้องเอ้ยน้ำทะเลคือเค็มคักแท้พี่น้อง ป๊าดพี่น้องเอ้ยทำไมมันเค็มแท้มันมีเกลือเลยนะเอาน้ำทะเลไปทำเกลือนี่คงจะแซ่บพี่น้องเนาะ
พี่น้องลงมาอย่างเงี้ยคลื่นเร็วแรงจะนับเลยพี่น้อง พี่น้องโอ้ยเขามีเจ็ตสกีเล่นด้วยเราว่าเองเจ็ตสกี เอาเป็นไงสัมภาษณ์หน่อยไกลไหม <laughs> เราน้ำทะเลนะครับไกลมากเดี๋ยวผมครับนี่พี่น้องเรามาเราต้องมาถึงทะเลนี่ครับเราต้องมาเล่นน้ำทะเลกันพี่น้อง เดี๋ยวสัมภาษณ์เจ้าตัวหน่อยว่าโอ้โหพี่น้อง น้ำทะเลทำไมมันเค็มแท้พี่น้องเอ้ย เนี่ยแสบตามา
ดูเขาขี่ม้าเด็ก
อุ้ย
ขี่ม้าขี่ด้วย
เขาขี่ตั้งหลายรอบแล้วกี่บาทพี่น้องมี เขาขี่ม้าด้วยพี่น้องเขามีม้ามาคอยบริการ เจ้าของเขาจะเดินไล่พี่น้องนี่ นี่ครับมาใครจะเล่นน้ำ จ้องมาลิงตื้อเลยพี่น้อง เอาวันนี้มีเขมรมา3 คน4 คนเองพี่น้องวันนั้นมีแต่คนไทยหมดนะมีแต่คนไทยกับฝรั่งนะครับผมเขมรบุรีรัมย์พี่น้องวันนี้มาอยู่ที่ ทะเลหัวหินพี่น้องประจวบคีรีขันธ์พี่น้องนี่ธรรมดาที่ไหน
ทะเลสวนสนจ้า
ฮะ
สวนสน
ก็สวนสนหัวหินเลยนี่พี่น้องตรงนี้ก็จะเรียกว่าสวนสนนะครับเนาะ สวนสนบอกพี่น้องนี่ครับเนาะสวนสนสวนสนหรือว่า ก็
หาดสวนสนหาด
เราเข้ามาเมื่อกี้เราก็แวะเข้าไปหาญาตินะครับเนาะธัญมาศนะครับเนาะ
โม
ก็ไปกินข้าวเสร็จแล้วก็เข้ามานะครับมาเล่นน้ำทะเลมาเอาข้าวของเราเก็บไว้ที่ห้องพักเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็มาเล่นน้ำกันนะครับเนาะนี่มาแล้วพี่น้องเห็นไหม ไหนๆก็มาทะเลทั้งทีนะครับมันจะได้เล่นน้ำทะเลพี่น้องนี่ ธรรมดาที่ไหนเนี่ยพี่น้องนี่โอ้ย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 โทรศัพท์ผมไม่ธรรมดาเนี่ยนี่ แต่โทรศัพท์ผมกันน้ำได้นะพี่น้องนี่ โอ้ยผมแสบจึกแล้วโทรศัพท์มาน้องซ้ำ แสบพนิก โอ้ยพี่น้อง บาดแผลวันนั้นนะครับเนาะเดี๋ยวผมให้ดูหน่อยนี่เนี่ยน้องผู้รักษาประตูนะครับเนาะเลือดจึงหมดไปเจอน้ำทะเลแสบยังกินน้ำเจอน้ำทะเลไปครับบาดแผลที่เป็นผู้รักษาประตูยังไม่หายดีนะครับเนาะวันนี้ก็มาเล่นน้ำนะครับทำให้เรารู้สึกว่าเสบๆน้องชีมือแต่เมื่อปลายเลย นี่ครับนี่มาแล้ววะ
เค็มมากเค็มมาก
วันนี้เรามา5 คน รวมโชเฟอร์2นะครับ5 6 7 คนไม่น้องแล้วก็มา รับยศ หลานชายนะครับเนาะวันนี้โอเค
ยศหลาน
แล้วลูกหลานนะครับเนาะก็จริงๆรถว่างนะครับเนาะอยากให้เพื่อนๆมานะครับอย่างน้อยเราก็ได้มาเที่ยวทะเลกันนะครับเนาะ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับนะผม ถ้าไม่มีโอกาสอย่างนี้นะครับเนาะพี่น้อง หลานชายได้รับพัดยศนะครับอย่างก็3 ปีที่แล้วนะครับก็เป็นหลานชายคนโตนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลานชายคนที่2นะครับก็จะมีคนที่3ด้วยนะครับเนาะถ้าไม่มีหลานชายก็คงไม่ได้มา สัมผัสทะเลแบบนี้นะครับเนาะ ก็จะเป็น กำไรชีวิตของเราไปนะครับเนาะอย่างน้อยก็ได้มาเล่นบ้างนะครับเนาะทำแต่งานเนาะก็มานะครับเนาะใครมีเงินไม่มีเงินนะครับบางครั้งก็ได้มีโอกาสมาแล้วก็มาเที่ยวเล่นน้ำทะเลกันนะครับเนาะมาชมวิวมาชมธรรมชาติสวยๆครับพี่น้องกับน้ำทะเลนะครับเนาะสมัยก่อนผมทำงานผมเคยเล่นอยู่นะครับเนาะที่พัทยาพี่น้องพัทยาก็ทำงานด้วยก็เล่นด้วยนะครับเนาะสมัยนั้นสมัยวัยรุ่นนะครับแต่ ก็หลังจากที่เรา มีลูกมีเมียก็ไม่เคยได้ไปทำงานอีกเลยพี่น้องก็เนี่ยครับ ครั้งล่าสุดนะครับเนาะครั้งก่อนก็ล่าสุดนะครับอย่าง20 ปีที่แล้วก็3 ปีที่แล้วนะครับก็ได้มารับนะครับแล้วก็นี่อีก2 ปี เว้นวรรคมานะครับเนาะก็ได้มา ครั้งนี้ก็ฝากนะครับ EP นี้นะครับนะอยู่กับผมนะครับนะพามาเที่ยวทะเลพี่น้องนู่นข้างหลังก็จะเป็น จอมปลวกใหญ่พี่นะ <laughs> ภูเขานะครับพี่น้องก็จะมีจอมปลวกน้อยๆอยู่พูดนะครับเนาะจอมปลวกน้อยๆนะครับอยู่ข้างทะเลพี่น้องมี2-3จอมปลวกนะครับเนาะพนมตุ้ยนะครับเนาะจอมปลวกเล็กๆครับแต่ตรงนี้ก็จะมีอีกอันหนึ่งใหญ่มากพี่น้องนี่ครับโอเคครับทุกคน EP นี้นะครับก็จะขอจบคลิปนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับจะอัปเดตให้ทุกคนได้ชมว่า เรามาทำอะไรกันนะครับว่าเรามา รับยศนะครับหลานชายนะครับเนาะเดี๋ยวจะอัปเดตให้ทุกคนได้ชมได้ รับชมกันว่าไปถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึกนะครับ อย่างน้อยเราก็ได้มาครั้งหนึ่งนะครับในชีวิตเราได้มาเล่นน้ำทะเลกัน ทีมงานนะครับที่มาด้วยพี่น้องโอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็จะขอตัว ก็ EP หน้านะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวมาตามติด ภารกิจวันนี้ก็คือการมารับ ยศนายสิบก็ อย่างน้อยก็มาเป็นเด็กนะครับลดอายุลงไป 20 ปีนะครับพี่น้องโอเคครับทุกคนจุงกะสวัสดีครับผมบ๊ายบายพี่น้อง EP หน้าพบกันใหม่พี่น้องบ๊ายบายจบแล้ว